สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้าสวัสดีตอนเช้าๆมืดๆประมาณตี 5:30จ้าแต่ว่ามาลงคลิปตอนแลงค่ะมื้อนี้กระถินน้อยสิพาเฮ็ดเมนูนึ่งไก่บ้านค่ะนึ่งแบบเป็นโตเป็นโตเลยเนาะค่ะนึ่งโอบสมุนไพรขั้นตอนแรกเราก็เอาไก่ที่เราเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นเนาะค่ะจนมีเกล็ดน้ำแข็งเกาะแล้วเนาะค่ะอันนี้มันก็สิเฮ็ดยากๆจักหน่อยหนึ่งเราก็เอามาบั้งๆตามโตก่อนเนาะค่ะแล้วจั่งไอ้สับตรงกลางหน้าอกเพื่อสิจะแผ่โตไก่ออกเนาะจ้ะเราจะบั้งก่อนแล้วจั่งมาสับเนาะเพราะว่ามันจะได้เฮ็ดง่ายจ้ะนี่ค่ะเราจะแผ่ออกคือจั่งเราจะเอาไปปิ้งจ้ะมื้อนี้ก็คือเป็นนึ่งไก่สูตรสมุนไพรคือเก่าแต่ว่าแบบบ่ได้สับเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นเครื่องสมุนไพรที่เราจะเอามาหมักไก่มี ตะไคร้ใบบักกูดหอมแดงกระเทียมพริกเนาะค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะเอาพริกแห้งเนาะค่ะใส่ลงไปก่อนถ้าผู้ใดบ่มักกินเผ็ดก็สามารถลดปริมาณพริกหรือว่าบ่ใส่เลยก็ได้เนาะอันนี้ก็เป็นตะไคร้ซอยค่ะแล้วก็มีใบบักกูดซอยจักหน่อย ตำให้เข้ากันจ้าตำแบบบ่ต้องละเอียดค่ะเอาแบบหยาบๆพอเนาะ เพราะว่าเราใส่ในนึ่งไก่เพื่อให้มันมีความหอมความแซ่บเนาะแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปใส่หัวหอมแดงลงไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ เน้นๆก็คือต้องมีตะไคร้ใบบักกูดแล้วก็กระเทียมเนาะจ้านี่ เราก็โขลกๆพอบุบๆนี่ล่ะค่ะบ่ต้องเอาแหลกคักเนาะ มื้อนี้อากาศสดใสแรงจ้านี่ค่ะมีแสงแดดเริ่มส่องแล้ว อันนี้ไก่ก็ที่เราแผ่ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะใส่เครื่องที่เราตำไว้ลงไปเลยจ้า พี่น้องได้หยังกินน้อมื้อนี้คันผู้ใดยังบ่มีแนวกินมากินนึ่งไก่เด้อจ้าปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไก่จักหน่อยหนึ่งค่ะแล้วก็ใส่ผงชูรสจักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ บางคนอาจจะแบบเอ้ยเฮ็ดอาหารบ่มีฝีมือก็อยากมาโชว์ยังใส่ผงชูรสรสดีอยู่อันบ่ได้มาโชว์ความสามารถว่าเป็นคนเฮ็ดแนวกินแซ่บโดยบ่ปรุงเด้ค่ะ แค่แบบว่าอยากมาแบบนำเสนอการเฮ็ดคลิปอาหารต่างๆนานาเพื่อผู้ใดแบบว่าสนใจอยากจะเฮ็ดอยากจะกินของแซ่บนำกันเนาะค่ะ เมื่อกี้เราใส่แล้วนะใส่น้ำปลาลงไปนำเนาะค่ะนึ่งไก่ใส่น้ำปลาจักหน่อยมันจะได้หอมๆจากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เครื่องส่วนผสมต่างๆมันเข้าไปในเนื้อไก่เนาะนี่ค่ะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลย หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปแบบว่าหมักถิ้มไว้จักประมาณ15-20นาทีก็ได้จ้าถ้าผู้ใดมีเวลาหรือถ้าผู้ใดบ่มีเวลาก็จัดการนึ่งได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พอเราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ค้างเตาไว้ท่าเรียบร้อยแล้วเด้นี่จ้านี่ใส่เตามหาเศรษฐีเช่นเดิม ปิดฝาซึ้งค่ะนึ่งประมาณจัก45นาทีถึง1ชั่วโมงเนาะจ้าแล้วแต่ผู้ใดมักแบบเปื่อยน้อยเปื่อยหลายเนาะ อันนี้ก็นึ่งมาประมาณ40นาทีไก่มันเริ่มสุกเนาะจ้าเราก็จะมาโรยใบบักกูดใส่ไก่อีกนิดนึงค่ะเป็นขั้นตอนสุดท้าย ลืมแนะนำว่าเลือกไก่บ้านให้เลือกตัวที่มันออกสีเหลืองๆจั่งซี้แล้วก็แบบว่าโตกำลังพอดีบ่ใหญ่บ่น้อยเกินไปเนาะค่ะถ้ามันออกเหลืองๆจั่งซี้คือไก่มันจะมีความมันความหอมเนาะ นี่ค่ะ เราปิดไว้ ระหว่างที่รอใบมะกรูดมันสุกเนาะค่ะเราก็จะมาตำแจ่วนึ่งไก่ต้องกินคู่กับแจ่วพริกดิบบักนาวเนาะจ้ะเราก็เอาพริกดิบพริกกะเหรี่ยงเราเนี่ยค่ะตำกับกระเทียมหอมแดงให้ละเอียดค่ะแล้วก็ปรุงรสด้วยผงชูรสน้ำปลาแล้วก็น้ำบักนาวค่ะ นี่จ้ะผู้ใดมักแบบใส่ปลาแดกก็สามารถใส่ได้เด้อจ้ะปลาแดกปลาร้าปลาแดกตอนก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันเนาะค่ะแจ่วตัวนี้นี่มันจะเข้ากันมากเลยกับไอ้ นึ่งไก่ค่ะนี่จ้ะนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆไว้เรียบร้อยแล้วจ้าตอนนี้ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ นี่ค่ะเป็นตาแซ่บบ่คะ รสชาติจะเป็นแบบ นัวๆส้มๆเนาะอันนี้ก็นึ่งไก่ที่เราปรุงออกมาจากหม้อเนาะค่ะนี่ค่ะอายห่วยๆเลยจ้ามาค่ะบัดนี้มาแซ่บๆนำกันกับกระถินน้อย ตับไตไส้พุงเครื่องในก็ยัดอยู่เต็มท้องเลยเด้อจ้านี่ถ้าเราเลือกไก่ที่มันโตออกเหลืองๆมันจะเป็นแบบมันๆหอมๆแบบนี้เนาะค่ะ แต่ถ้าผู้ใดมักบ่มักไขมันบ่มักอิหยังซี้ก็ให้เลือกตัวที่มันแบบว่าออกสีขาวๆเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มีไก่บ้านก็สามารถใส่ไก่พันธุ์ไก่อิหยังที่หาซื้อได้เนาะจ้ะนี่ค่ะคำแรกขอฉีกขาเลยนี่ค่ะเบิ่งความเปื่อยค่ะพี่น้อง แต่ว่าเนื้อไก่บ้านเพิ่นก็จะมีความแบบว่า ลักษณะพิเศษของเนื้อมันเนาะค่ะมันก็จะเป็นเนื้อเส้นๆประมาณนี้นี่จ้า มาเด้อมาเด้อค่ะแซ่บค่ะหอมแรงค่ะรสชาติกลมกล่อมพอดีพอดีเลยจ้า ร้อนมืออยู่เดะนี่ค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ต้องกินตอนร้อนๆค่ะมันจั่งจะแซ่บพอดีเนาะนี่ค่ะเอาข้าวมาจ้ำน้ำบัดตานี้ สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะบ๊ายบาย